เอานะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปนะครับ <laughs> แม่นะใครจะไปคิดว่า มันจะมีโมเมนต์แบบนี้นะนะ ข่าวช็อกวงการฟุตบอลนะครับ เมื่อวานนี้โดยเฉพาะ เราเด็กหงส์นะครับเราเดอะคอป พวกเรานะครับก็ต้องบอกว่า ช็อก อึ้งกันไป <laughs> ว่าบางคนถึงตอนนี้ยังอึ้งไม่หายว่ากันเลยนะครับ <laughs> แต่ก็นะ พอฝุ่นมันเริ่ม จางนะครับเรื่องราวต่างๆ เริ่ม คลี่คลายนะครับได้รับฟัง เหตุผล มันเหตุผลแหละนะครับมันไม่ใช่ความจำเป็นนะเหตุผลนะครับ ที่ Jurgen Klopp ให้ไว้กับพวกเรา จากการให้สัมภาษณ์ประกาศ ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีม หงแดงลิเวอร์พูลนะครับโดยจะทำทีมลิเวอร์พูลนะครับไป จนสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ จะไม่มีฤดูกาลต่อไป <laughs> คือเรายังนึกภาพไม่ออก ฤดูกาลที่ไม่มี Jurgen Klopp อ่ะมันเป็นยังไงนะ คือ โอ้8 ปีจะว่ายาวก็ยาวจะว่า ไม่นานก็มันก็นะ แต่นะครับ ทุกสิ่งอย่างที่ Jurgen Klopp ให้ไว้ทำไว้เนี่ยมัน ต้องบอกว่าเหมือนกับ นี่คือ ตำนานโดยแท้เลยแหละนะครับโดยตำนานที่ยังมีชีวิตแล้วก็มีชีวิตจริงๆนะเป็นผู้จัดการทีมที่มีชีวิตมีจิตใจนี่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเหล่าเดอะคอปใน ยุคใหม่นี่อย่างแท้จริงนะครับ ก็ ในเอา ไหนๆมันพี่ๆน้องๆนะเพื่อนฝูงในแวดวง ต่างๆก็ได้แสดงทัศนะความเห็นกันไปมากมายนะครับเราเองก็ จะไม่พูดเยอะแหละแต่ก็อยากมามีส่วนร่วมแสดงทัศนะ ความคิดเห็นและก็ความรู้สึกนะครับเอาแลกเปลี่ยนนะครับความรู้สึกกันและกันนะครับในเวลาที่ เรียกว่ายากลำบากไหม ไม่ใช่นะต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่เวลาที่ยากลำบากนะ ตอนนี้เรานำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็จะเข้าชิง คาราบาวครับลีกครับนะครับ ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับแถม เส้นทางในการไป FA คัพก็จะลงเตะกับนอริชซิตี้ใน คืนวันพรุ่งนี้แล้วนะครับและ ยูโรปาลีกเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็จะกลับมาบรรเลงอีกนะครับรอให้พวก รอบเขาเรียกว่าอะไร น็อกเอาท์มาเจอกันคัดเอา16ทีมให้ครบก่อนก็มาเจอกันเราก็รออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยากลำบากนะแต่ว่า มันแปลกๆอ่ะมันเป็นความรู้สึกแปลกๆ แหมมัน บอกไม่ถูกอ่ะนะ ก็ไม่คิดว่า ผู้ชายคนหนึ่งนะเอาแต่บอกอย่างนั้นแหละครับนะ โค้ชฟุตบอลคนหนึ่งอ่ะผู้จัดการทีมฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ จะมีอิทธิพลมากมาย ได้ขนาดนี้ต่อเรานะครับคนอื่นเราไม่รู้หรอกแต่เราก็พอจะรับรู้ได้นะครับถึงความ มีอิทธิพลความ ของเจอร์เก้นคล็อปอ่ะในหมู่เดอะคอปของเราเองบางทีถ้าดูดีๆเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนพ้องน้องพี่ แฟนคลับทีมอื่นด้วยซ้ำอ่ะในความเป็นเดอะคอปเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว ผมกล้าประกาศได้เลยว่าตัวเองเนี่ยโชคดี ที่สุดแล้วนะครับที่ อยู่ร่วมยุคสมัยกับผู้จัดการทีม แบบนี้นะครับ ไม่รู้อนาคตจะมีคนแบบนี้หรือเปล่า ที่ผ่านมายังไม่เห็น กล้ายืนยันไม่มี <laughs> ส่วนหนึ่งผมว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเราเองก็ เข้าใจแหละมันเป็นวิถีฟุตบอลวิถีชีวิตจริงๆวิถีชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะวิถีฟุตบอลนะครับต่อไปก็ ต้องบอกตัวเองแหละนะครับว่าเราเนี่ยมนุษย์ยุคเราเนี่ยแต่ครอบยุคพวกเราวันนี้ จง ดีใจและภูมิใจเถอะว่าเราเนี่ย ได้อยู่ร่วม ประวัติศาสตร์มีประวัติศาสตร์ร่วมกันกับ ผู้จัดการทีมที่ จะบอกว่าดีที่สุดก็ มหัศจรรย์แล้วกันนะครับเพราะมันดีที่สุดนี่มันวัดยากบางทีมันก็มาตรวัด <laughs> ถ้าไปเอาโทรฟี่เอาอะไรอย่างอื่นมันก็นะ เอาว่ามหัศจรรย์แล้วกันนะครับ ที่สุดคนหนึ่ง ในมุมมองของเรานะ นี่แหละที่สุดแล้วนะครับเจอร์เก้นคล็อป ไม่มีคำอธิบายอื่นนะครับ นี่คือ ที่สุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็เจอร์เก้นคล็อป ไม่เพียงจะอยู่ในใจเราตลอดไปและเราเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะอยู่กับพวกเราตลอดไปจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างงานยังไม่จบว่าตามจริงนะครับงานยังไม่จบพรุ่งนี้ก็ ต้องเจอกับนอริชซิตี้ใน FA ครับแล้วเพราะฉะนั้นหนทางยังอีกยาวไกลนะครับถึงแม้ว่าฤดูกาลมันจะสิ้นสุดลง ไม่วันใดก็วันหนึ่งเรารู้นะครับแต่ว่า ก็ต้องขออภัยนะครับถ้า คลุกคลุกคลักคลักบ้างนะครับ <laughs> บางที ต้องยอมรับแหละ คือเราก็คนนะ มีความรู้สึกแหละนะครับแต่มัน คือเราก็ไม่รู้ว่า JK เข้ามาอยู่ใน ใจเราเมื่อไหร่นะ โดยไม่รู้ตัวแหละนะครับ ก็ จนวันหนึ่งเราถึง จุกอ่ะใช้คำว่าอย่างนั้นแหละนะครับ แต่ก็พอมาทบทวนดูอีกทีก็ ไม่ได้ไปไหนดีกว่า คือเอาจริงๆแล้วเนี่ย JK เองเขาแค่จะ ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการทีมเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้นเองนะครับ วิถีฟุตบอล เดี๋ยวก็มีผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำทีมนะครับ แต่ความเป็นเดอะคอปความเป็นสเกลเซอร์ของ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เราต้อง เราคิดอย่างนี้แหละนะครับ เราก็ สุดท้ายเราก็ต้อง support ทีมรักของเราด้วยกัน ต่อไปนะครับ ยังไงก็ ต้อง support กันนะไม่ว่า เอาละต้องเดินไปให้สิ้นสุดฤดูกาลนี้แหละนะครับ ฤดูกาลนี้ยังไม่จบลงนะครับพรุ่งนี้นะครับเรามีคิวออกไปเยือน เฮ้ยย่าไม่ใช่ เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะครับกับนอริชซิตี้ FA ครับรอบ 4 นะครับ ซึ่ง เมื่อคืนนี้ซิตี้ก็อัดสเปอร์ คาบ้านไปแล้วนะครับ ยังไม่มีใครสนใจเลยนะครับเนี่ยนะมันที เห็น เนี่ยพลังแห่งความ รัก ไหม ความศรัทธานะ ของเหล่าเดอะคอป ที่มี ให้กับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับ มัน ไม่ต้องอธิบายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะพวกเราผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ โดยบุคลิกของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ เหมือนคนธรรมดาแหละนะ มีชีวิตจิตใจแหละมี แสดงออก โดยไม่เสแสร้งนะใช้คำว่างั้นละกันนะครับภารกิจ สุดท้าย ภารกิจลุ้น4แชมป์นะครับ ขอให้เป็นฤดูกาลแห่งความทรงจำตอนนี้ อยู่ในความทรงจำของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไม่ใช่เฉพาะพวกเราเหล่าเดอะคอปนะครับผมเชื่อว่า แฟนคลับ ทีมอื่นๆนะครับ ซึ่ง อาจจะแอบ อิจฉาเราอยู่ เล็กๆนะครับ เอาล่ะส่วนหนึ่งเขาก็คงอาจจะดีใจแหละนะครับที่ ลิเวอร์พูลจะไม่มีเจอร์เก้นคล็อปอยู่ข้างสนามแล้วนะครับ แต่ แป๊บหนึ่งน่ะผมเชื่อว่า แฟนคลับ ทีมอื่นเนี่ย คงอยากจะมีผู้จัดการทีม แบบ Jurgen Klopp นะมันเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยแม่งโคตรโชคดีโทษ เราเนี่ยโชคดีแล้วนะครับโชคดีสุดๆแล้ว <laughs> ไม่ต้องอะไรไม่ต้องฟูมฟายนะครับ เอาประมาณนี้แหละก็แสดงความรู้สึกกันไปนะครับยังไงก็ภารกิจยังไม่จบนะครับฤดูกาลนี้ยังไม่จบลงนะครับ ภารกิจลุ้น4แชมป์ทำให้โลกจดจำให้อยู่ในความทรงจำเราก็จะตามเชียร์ทีมรัก support ทีมรักทุกครั้งที่ลงสนามนะครับเพื่อ ทีมรักของเรา แฟนๆ The Kop ทุกคน Jurgen Klopp และพวกเราทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเหล่า The Kop นะครับยังไงก็ต้อง walk on นะครับ walk เดินหน้าต่อไปนะครับ you will never walk alone เดินหน้าต่อไปนะครับไปด้วยกันนะครับมีสุขก็สุขร่วมกันทุกข์ก็ ปลอบให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ยังไงก็เป็น The Kop ตลอดกาล ทั้งเราและ Jurgen Klopp เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ วันนี้ สวัสดีครับ